สตรีขี้หึงแห่งลั่วหยาง ตอนที่ยี่สิบ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ภาพที่หลัวเหม่ยเหม่ยเห็น ขณะมารอรับหน้าสามี คือเฉินอินห้าวกำลังยื่นมือไปรอรับภรรยาเอกลงมาจากรถม้า มีหนำซ้ำหลังจากนางลงมาแล้ว เขายังไม่ยอมปล่อยมือ นางพยายามสะกดกลั้นโทสะ ก้าวเข้าไปหาคนทั้งคู่ด้วยท่าทางเจียมเนื้อเจียมตัว ก่อนจะยอบกายให้คนทั้งสอง นายท่านฮูหยิน พูดแล้วนางก็ลอบมองมือที่ยังจับกันอยู่ของคนทั้งคู่ รอว่าเมื่อไหร่เฉินอินห้าวจะปล่อยมือ ทว่าเขากลับไม่เพียงไม่ปล่อย ยังจูงมือภรรยาเดินผ่านหน้านางตรงเข้าไปยังเรือนใหญ่ อีมานที่มารอรับฮูหยินของตนตกตะลึงไปเช่นกัน ครู่หนึ่ง ถึงได้รีบสาวเท้าตามไป รอให้อีมานเดินมาทันแล้ว ลั่วเสวียนก็หันไปสั่ง ไปตามพ่อบ้านจิ้งมาพบข้า เจ้าค่ะ อีมานไม่กล้าชักช้ารีบรับคำไปจัดการ หลัวเมยเมยเดินตามหลังมา มองแผ่นหลังของนางอย่างแปลกใจ ก่อนจะเบือนสายตามามองแผ่นหลังของเฉินอินห้าว นางรู้สึกว่าคนตรงหน้ามีบางอย่างแปลกไปแต่ไม่รู้ว่าแปลกตรงที่ใด สองสามีภรรยาจูงมือกันเข้ามาในเรือน ก่อนจะเดินไปนั่งเคียงคู่กันบนตั่ง อนุหลัวเดินตามเข้ามายืนก้มหน้าฝั่งเฉินอินห้าวอย่างสงบเสงี่ยม ระหว่างนี้ยังไม่มีผู้ใดเอ่ยปาก มีเพียงสาวใช้เก่าแก่ที่รู้ความ รีบเข้ามารินชาให้เจ้านายทั้งสอง เวลานี้ ไม่มีบ่าวไพร่คนไหนไม่อยากให้เจ้านายทั้งสองกลับมาดีกัน เพราะตั้งแต่นายท่านรับอนุหลัวเข้ามา ในจวนไม่มีความสงบอีกเลย ภายในเรือนตกอยู่ในความเงียบแทบจะได้ยินเสียงเข็มตก กระทั่งพ่อบ้านจิ้งมาถึง จิ้งยุ่นแค่ถูกปลดจากตำแหน่ง แต่ไม่ได้ถูกไล่ออก เขาจึงยังพักอยู่ในจวน พร้อมครอบครัว ไม่แปลกที่เขาจะมาเร็ว พ่อบ้านจิ้งเดินเข้ามาได้ ก็ค้อมกายให้เจ้านาย นายท่าน ฮูหยิน ลั่วเสวียนกล่าว ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ข้าจะให้ท่านกลับมารับตำแหน่งพ่อบ้านดังเดิม แค่เห็นเจ้านายนั่งเคียงข้างกัน จิ้งยุ่นพอจะคาดเดาได้อยู่แล้ว จึงไม่ได้แปลกใจ เขาถามอย่างรู้ใจนายหญิงว่า ฮูหยินจะย้ายกลับเข้ามาอยู่ในเรือนใหญ่เลย หรือไม่ขอรับ ยังก่อน รอตกแต่งเรือนใหม่ รบกวนท่านช่วยหาช่างมาจัดการด้วย ข้าอยากให้เป็นของใหม่ทั้งหมด แม้แต่พรมปูพื้น ผนังกระดาษ เครื่องเรือนต่างๆ ของเล็กของน้อยทุกชิ้น ต้องเป็นของใหม่ทั้งหมด เอาผนังกั้นห้องปีกข้างออก ให้เป็นทางระหว่างห้องหนังสือกับห้องนอน ยามที่นายท่านของเจ้าทำงานดึกดื่น จะได้สะดวกเวลาเข้ามาหลับนอน อ้อยังมีอีก จัดการหาช่างตัดเย็บมาหลายคนหน่อย ข้าจะตัดชุดใหม่ให้นายท่านของเจ้า ส่วนชุดเก่าเอาไปแจกจ่ายให้บ่าวไพร่ ลู่เสวียนสั่งรวดเดียวจบ พ่อบ้านจิ้งก็ช่างหัวไว จดจำได้ทุกคำพูด โดยไม่จำเป็นต้องถามซ้ำ ขอรับ บ่าวจะรีบจัดการในทันที ฮูหยินยังมีอะไรจะสั่งอีกหรือไม่ขอรับ บ่าวที่ถูกขายออกไป หาทางไปซื้อตัวคืนมาให้หมด ยิ่งกับคนเก่าแก่ที่รับใช้สกุลเฉินมาหลายปี อย่าปล่อยให้พวกเขาต้องลำบาก ขอรับ หลัวเมยเมยทนฟังอยู่นาน ในที่สุดก็ทนไม่ไหว หันไปถามบุรุษที่นั่งเงียบมาตลอดเสียงเศร้า นายท่านให้ฮูหยินกลับมาดูแลจวนแล้วหรือเจ้าคะ ใช่ เอาเทียนมักมีสัมผัสไวกับคนจิตใจไม่บริสุทธิ์ เขาจึงไม่อยากพูดกับหลัวเมยเมยให้มากนัก พอตอบนางไปแล้ว ก็หันมาบอกกับลู่เสวียน เจ้าเพิ่งจะตกน้ำมา พวกเรากลับเรือนไปพักก่อนเถิด เดี๋ยวจะป่วยเอา เอาไว้เรือนใหญ่ตกแต่งเสร็จเมื่อใดค่อยมาทีเดียว หากเขาไม่พูด นางคงลืมไปแล้วว่าตนรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว ก็ได้เจ้าค่ะ ลู่เสวียนยอมให้เขาจูงมือออกจากเรือนแต่โดยดี หลังจากเจ้านายไปแล้ว พ่อบ้านจิ้งก็หันมาบอกหลัวเมยเมยด้วยใบหน้าไม่บ่งบอกอารมณ์ว่า รบกวนอนุหลัวช่วยส่งคืนบัญชีทรัพย์สินกับกุญแจห้องสมบัติมาให้ข้าที ข้าจะนำไปคืนฮูหยินแล้วก็รบกวนช่วยย้ายของออกจากเรือนใหญ่ด้วย ข้าจะได้เอาช่างมาจัดการ หลัวเมยเมยที่แซงทำตัวอ่อนหวานมาตลอด แทบจะเก็บสีหน้าเอาไว้ไม่อยู่ ได้แต่อดทนอดกลั้นหันไปสั่งสาวใช้ อาเถา ยังไม่ไปเอากุญแจห้องสมบัติกับบัญชีทรัพย์สินออกมาให้ท่านพ่อบ้านอีก เจ้าค่ะ อาเถารับคำอย่างมึนงง ในหัวยังตั้งรับไม่ทันกับเรื่องที่เกิดขึ้น เรือนเล็กในสวนไผ่ เจ้าป่วยแล้ว เอาเทียนบอกกับลั่วเสวียนทันทีที่มาถึง เขาจูงมือนางตลอดย่อมต้องรู้ว่านางตัวร้อน เดี๋ยวข้าไปต้มน้ำขิงมาให้ ลั่วเสวียนส่ายหน้าไม่ต้อง เดี๋ยวข้าให้อี้ม่านไปจัดการ พวกเราเข้าไปในห้องกันเถิด หลังจากบอกกับเขา นางก็เรียกอี้ม่านเข้ามาสั่ง จากนั้นเดินนำเข้าไปยังห้องนอน เจ้าควรอาบน้ำผลัดเปลี่ยนอาภรณ์ก่อน อ้าวเทียนแย้ง ทำท่าจะไม่เดินตามมา นางจึงหันไปคว้าข้อมือเขาลากเข้ามาเสียเอง หลังจากประตูปิดลง ถึงค่อยหันมาบอกกับเขา ท่านเป็นสามีข้าสามีไม่จำเป็นต้องนั่งรออยู่ข้างนอก ตอนที่ภรรยาอาบน้ำผลัดเปลี่ยนอาภรณ์ อ้าวเทียนพยักหน้าเข้าใจ อันที่จริง เขารู้ว่าสามีภรรยาต้องเป็นเช่นไร เพียงแค่ให้เกียรตินาง ลู่เสวียนเห็นว่าเขาเข้าใจแล้วก็เดินหายไปหลังฉาก จัดการต้มน้ำ ส่วนอ้าวเทียนเดินไปจุดไฟในกระถาง จากนั้นไปยืนพิงกรอบหน้าต่างมองออกไปด้านนอก หลังฉากกั้น ทันทีที่ลงไปแช่ตัวในน้ำอุ่น น้ำตาของลั่วเสวียนพลันไหลออกมาราวกับทำนบแตก นางเพิ่งฆ่าคนมาเชียวนะ นางฆ่าเฉินอินห้าวด้วยมือตัวเอง ถึงเขาจะสมควรตายก็เถอะ แต่ยังคงทำใจได้ยากอยู่ดี ท่านพ่อ ท่านแม่ ได้โปรดมอบความเข้มแข็งให้ลูกด้วย เพราะความเหนื่อยล้าที่สะสมบวกกับพิษไข้ ในที่สุดลั่วเสวียนก็หมดสติไป เอาเทียนคลายจะสัมผัสได้ถึงความผิดปกติ เขาตัดสินใจเดินเข้าไปดูก่อนจะรีบอุ้มร่างบอบบางขึ้นมาจากน้ำ ดึงเสื้อคลุมที่พาดอยู่บนฉากกั้น มาคลุมร่างให้ จากนั้นอุ้มไปที่เตียง ร่างกายของลั่วเสวียนในตอนนี้นั้น ผอมจนแทบจะเห็นกระดูก เอาเทียนเห็นแล้วถึงกับขมวดคิ้ว บางครั้งเขาก็ไม่เข้าใจว่าไฉนนางถึงเข้มแข็งได้ขนาดนั้น เขาวางนางลงบนเตียงอย่างเบามือ นางมีไข้จริงดังคาด คราแรก เอาเทียนคิดจะไปตามสาวใช้ของนางมาแต่งตัวให้ครั้นนึกถึงคำพูดของนางได้ เขาจึงตัดสินใจทำเอง ใช่ ตอนนี้เขาเป็นสามีของนาง คืนนี้ไม่เพียงลู่เสวียนจะไข้ขึ้นสูง นางยังฝันร้ายยังดีว่ามีร่างกายอันอบอุ่นของใครบางคนให้แอบอิง จวนเจิ้งเก๋ากง ลู่ซีที่เข้าไปเอาหลักฐานเพิ่งออกมาจากห้องหนังสือ ก็เจอกับลู่หยางเคอ ต่อให้นางสวมชุดดำปิดหน้าปิดตา เขาก็จำนางได้อยู่ดี ลู่หยางเคอคว้าข้อมือของนาง ส่งสายตาไม่ให้นางส่งเสียงก่อนจะลากนางกลับไปที่เรือน ยามนี้ ลู่ซีย่อมไม่โง่ที่จะโวยวายให้ผู้คนได้ยินแน่ ทว่าพอกลับมาถึงห้องนอนของเขา นางก็สะบัดมือออกทันที ลู่หยางเคอต้องถอยห่างจากนางไปห้าก้าวอย่างระมัดระวัง ก่อนจะกล่าวว่าข้าคิดแล้ว ว่าที่เจ้ายอมตามข้ามาเพราะเจ้ามีจุดประสงค์ เจ้าเป็นใครกันแน่ ลู่ซีเองก็ไม่คิดจะปิดบังนางจึงเอาผ้าปิดหน้าออก ตอบเขาชัดถ้อยชัดคำ ข้าคือเซิ่งลู่ซี บุตรสาวบุญธรรมของสกุลเซิ่ง ได้ยินอย่างนั้น ลู่หยางเคอพลันมีสีหน้าชะงักงัน แต่ครู่หนึ่งก็ถอนหายใจออกมา เจ้าคงมาเอาหลักฐานความผิดของบิดาข้ากระมัง ใช่ ลู่ซีตอบอย่างไม่คิดปิดบัง ลู่หยางเคอพูดอะไรไม่ออกอีก อันที่จริงเขาตามสืบเรื่องนี้มานานแล้ว แม้ว่าบิดาจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการใส่ร้ายแม่ทัพเซิ่ง แต่ก็เป็นหนึ่งในคนที่อยากให้แม่ทัพเซิ่งตาย การกระทำของบิดา เขาไร้ข้อแก้ตัว ลู่ซีเห็นเขาเงียบไป จึงไม่สนใจเขาอีก ร่างของนางกระโดดออกทางหน้าต่าง อึดใจเดียวก็กลืนไปกับความมืด หายไปอย่างไร้ร่องรอย ถึงลู่หยางเคอจะทำใจเอาไว้แล้ว ว่าเขากับนางอาจไม่สมหวัง ทว่าพอประสบเข้าจริง ก็ทำใจยากอยู่ดีอีกอย่าง กับสิ่งที่บิดาทำ มันทำให้เขารู้สึกละอาย คืนนี้ไม่ใช่มีเพียงเรือนของพี่ชายที่ยังมีแสงสว่าง เรือนของลู่ไห่ถังก็เช่นกัน เรื่องที่เจิ้งเก่ากงคิดจะเชื่อมสัมพันธ์กับชินอองนั้น กลับล้มไม่เป็นท่า เพราะถึงอย่างไร ชินอ๋องก็อยู่ฝ่ายองค์รัชทายาท คิดว่าท่านอ๋องจะยอมให้บุตรชายแต่งกับหลานสาวของเสียนเฟย ผู้เป็นมารดาขององค์ชายสาม นั่นย่อมไม่มีทางเป็นไปได้ มิหนำซ้ำหลี่เว่ยซื่อจื่อยังมารู้ความสัมพันธ์ของลู่ไห่ทางกับเฉินอินห้าวเข้าอีก ความหวังที่เจิ้งเก๋ากงจะดึงชินออกมาเป็นพวก จึงล้มคลืนไม่เป็นท่า แน่นอนว่าโทสะของบิดา ต้องเอามาลงกับลูกสาวตัวดี ลู่ไห่ถังถูกห้ามไม่ให้ออกจากจวนมาหลายวัน แม้แต่งานครบขวบปียังถูกห้ามไม่ให้ไป เช้าขึ้น นางจึงหนีออกจากจวน ความที่ลุ่มหลงในตัวเฉินอินห้าว ลู่ไห่ถังถึงกับจะยอมเป็นอนุ นางคิดจะไปบอกเรื่องนี้กับเขา ฟ้ายังไม่ทันจะสว่างดี ประตูจวนเสนาบดีก็ถูกเคาะ คนเฝ้ายามเปิดประตูจวนชะโงกหน้าออกมามอง ครั้นเห็นว่าเป็นผู้ใด เขาพลันขมวดคิ้ว ยังไม่เปิดให้ข้าเข้าไปอีกจะรอให้ข้าหนาวตายหรือไร ลู่ไห่ถังตวาด ลมหนาวพัดมาวูบหนึ่ง ทำให้นางต้องกระชับผ้าคลุมศีรษะ คนเฝ้ายามเห็นอย่างนั้นก็ไม่กล้าชักช้า แต่แทนที่จะเปิดประตูให้นางเข้าไป เขากลับปิดประตูแล้วรีบไปรายงานพ่อบ้าน บ่าวไพร่ใต้การปกครองของลั่วเสวียน ไม่ใช่พวกไม่รู้ความ ท่านหญิงลู่แต่งตัวมิดชิดปิดบังตัวตน ซ้ำยังมีท่าทางลับ ล่อลับ ล่อ คืนเปิดประตูให้เข้ามาส่งเดช เกิดนางไปทำผิดอะไรมา จวนเสนาบดีจะไม่ซวยไปด้วย หรือรอบคอบไว้เสียหน่อยก็ไม่เสียหาย ความคิดของคนเฝ้ายามเป็นเช่นนี้ หลังจากพ่อบ้านจิ้งได้รับรายงาน สีหน้าพลันเปลี่ยนเป็นเบื่อหน่าย เจ้านายของเขาเพิ่งจะกลับมาดีกัน ใครจะอยากให้ท่านหญิงลู่มาสร้างปัญหา แม้จะคิดเช่นนั้น แต่พ่อบ้านจิ้งจำต้องไปแจ้งเจ้านายอยู่ดี ความที่ลั่วเสวียนนอนซมเพราะพิษไข้ เอาเทียนจึงต้องออกไปรับหน้า นายท่านขอรับ จิ้งยวนไม่อยากจะรายงานเลยจริงๆ เวลานี้ ท่านหญิงลู่อยู่ที่หน้าประตูขอรับจะให้เข้ามาหรือไม่ เอาเทียนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก็กล่าวเสียงเรียบนิ่งว่า ไม่ต้องให้นางเข้ามา ส่งคนไปแจ้งที่จวนเจิ้งเก๋ากงก็พอ ได้ยินอย่างนั้น จิ้งยวนพลันรู้สึกโล่งอก เอาเทียนยังกล่าวต่อไปอีกว่า ตอนนี้ฮูหยินกำลังป่วย หากไม่จำเป็น อย่ารบกวนนาง ถ้ามีอะไรหนักหนา ข้าอนุญาตให้ท่านจัดการได้เลย ทราบแล้วขอรับ พ่อบ้านจิ้งรับคำรีบไปจัดการตามสั่งด้วยความกระตือรือร้น หลังจากพ่อบ้านจิ้งไปแล้ว เอาเทียนยังเข้าครัวไปต้มโจ๊กมาให้ลั่วเสวียน โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ